เนินเนี่ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ย กล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วเวลาเราตรวจ เราจะผิดกันเวลาตรวจกระดูก เราต้องค่อมไปที่แกนกระดูก มืออีกมือหนึ่งเราอาจจะแบบอุ้ยกระดูกเฟดไปทางโน้นเฟดทางนี้ ถ้าคนอ้วนๆหน่อยมันก็จะหากระดูกไม่ค่อยเจอ เราก็จะใช้มือหนึ่งเนี่ย ค่อยๆนำค่อยๆนำไป เพราะเดี๋ยวเวลาเรานวดพื้นฐานหลังเนี่ย เราจะต้องนวดเส้นชิดกระดูกสันหลัง
เปียเปียเลย
ถ้าคนผอมเราก็จะเห็นชัด
ถือเราถือ
ถ้าคนอ้วนนิดนึงมีเนื้อมีหนังก็จะ
จะนอนเป็นหุ่นแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งลงไปนะเป็นแอ่งลงไป ดูสิดูสิ
แล้วมือนำนิ้วนำอ่ะเราจะจับกระดูกไง
ตะแคง ตะแคงนิดนึงอาจารย์พร้อมนี่ นะนี่มืออีกมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่งนำก็ได้นำลอง
นำ